สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งครับ น้ำซี่คือเอาละพี่น้อง ไม้อันที่ละทางอันเฮ็ดสะพานใหม่ ทางหน้าคุณเนตรเนาะ ทีมงานกำลังใส่ ด่าง8 ศอกพี่น้องเอายังเอา2 เส้นครึ่งบ่
ครับ
เอา2 เส้นครึ่งหรือ2 เส้น
ตัวเส้นเทิง
เอาเพราะเอามา2 อันพี่น้อง
สองเส้นยกบ่ไหว
8 ศอกกับ2 เส้นครึ่ง โอเคเดี๋ยวใส่อันนี้ใส่ทีมงานนะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งตอนยกแล้วนะครับพี่น้อง นี่แหละครับน้ำซี่แต่ว่าฝนลิ่นๆเลยล่ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำบ่ทันได้มาปานใดอยู่พี่น้องรอลุ้นไปนำกันเนาะ มันคือบ่เห็นปลาบอนคือเก่า แต่เก่ามันอยู่หลังเรือมันยุ่มยำๆอยู่พี่น้อง ลองเบิ่งไอ้เทียมันเข้า อุ้ยอุ้ยแม่นหยังล่ะปลาเสี่ยมปลาเสี่ยมแม่นบ่พี่น้อง <laughs> บาทแรกก็มาเลยพี่น้อง ปลาเสี่ยมใหญ่อุ้ยตักมาให้เบิ่งแหน่
ปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม
ปลาเนื้ออ่อนน่ะพี่น้องรู้จักอยู่บ่ พี่น้องบาทแรกได้ปลาเสี่ยมเลย ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้อโอ้ยไปปิ้งกินกับตำบักหุ่ง โอเคโอเคแม่ไข่พร้อมนะ มันคุณเอเลเนาะเป็นตามีอีกแล้ว มาอีกแน่ๆปลาเสี่ยม อุ้ยปลาเนื้ออ่อนออกจากว่างบ่ บ่เข้าบาทสองบ่เข้า ตื่นเต้นน้ำบาทแรกนี่
มันก็จะกวนกันที่ใดเนาะ
ง่ายมองไทย พี่น้องได้เบิ่งกัน แกบบ่มันแกบบ่นะ
อยากอยู่
หันแกบแล้วได้ปลาเนื้ออ่อนดีหรอก แม่หยัง สิหลุด
เสียงคือเกะ
คือมันสิหลุดบ่
เสียงคือไม่หัก
บอกไปทั่ว ปลาสร้อยไปใส่หมดวะ นี่น้ำซ้ำนี่ละพอดีโยก
ปลาบ่ขึ้น
เออ พุ่นเทิงๆพุ่นเดะกุดละวานแหอยู่ วานแหหรือไรด่างวะน่ะ
กองดาง
มันบ่ได้เอานั่นมาเนาะ
ใส่เด้อพี่น้อง
เฮ็ดปลาเสี่ยมตัวเดียวนะ
อยู่ไสคือบ่เห็น ขึ้นมันก็สิขึ้นยามมื้อแลงพู้นล่ะ อันนี้มันบ่แม่นเที่ยงแล้วบ่
ฝนรินๆเด้มันน่าสิแล่นเดะ บ่แล่นเลยบ่
บ่แล่นบ่เห็น
เออปลาบ่แล่นเลยพี่น้อง
ฝนรินปลาบ่แล่น เอ้
มันก็ต้องเบิ่งว่าเขาเจ้าปล่อยน้ำมาบ่อันนี้เขาเจ้าบ่ปล่อยเลยนี่ แสดงว่าทางพู้นบ่ตกบ่ทางขอนแก่นสารคามพู้น แต่ว่าคือได้ยินว่ากาฬสินธุ์น้ำท่วม
จักล่ะ
แม่นหยัง
ย้านขามันหัก ขาทางนั้นมันอ่อนแอ อิ
ยับอีกบ่ ดินมันลมแท้เดะมันเป็นทรายอยู่นี่
เออ ลมบักคัก แต่
ตั้งยามมื้อแลงบ่ กะซั้นเดี๋ยวมื้อแลงมายกอีกพี่น้อง บ่ปานใด เห็นบ่เขาเจ้าบ่ทำงานเห็นบ่น่ะ อยู่นี่
ยามมื้อวันบ่ทำงานติ เฮ็ดยามมื้อแลงติ
ยามมื้อแลงล่ะทวนทวนทวน
อืม โอ้ย อืม น้ำบกกว่าเก่าอยู่เนาะ
คือเงียบแท้วะ บ่โดดบ่ดาวเลยแหม บ่แล่นบ่ปลา
สิแล่นตั่ว
เออบ่แล่นเลยเนาะ ไปลงไสเบิดฮึ ได้ปลาเสี่ยมตัวเดียวหนึ่ง มันแปลกอยู่เดะฝนรินๆบ่แล่น คลิปก่อนก่อนมายกนี่บ่มีพลาดเดะ โด่งเด่งโด่งเด่งอยู่เดะแต่ว่าต้องเป็นยามมื้อแลงบ่
อืม ปลาตำขาสะดุ้ง
แม่นบ่ มาแล้วบ่ เข้าบ่
โอ้ยก็มันตำซื่อซื่อ มันว่าตีให้มาเด้
บ่ ปลาเคิงสั่งบ่เข้าแน่เนาะ
ปลาตองก็บ่เห็นก่อน เฮ็ดจัดไปเบิด
เนี่ย ปื๊ดบ่เข้าจักเที่ยเลย ปัญหาแรกๆคือแหกหมานคือแท้ ตุ้มตามตุ้มตาม <laughs> ปลาเสี่ยมตัวนั้นแหมตุ้มตามตัวคือ
ปลาหลงมา
ก็สิแม่นดีตั่ว มันบ่ได้เลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำทันได้มาอยู่ ลุ้นจั่งซี้ไปก่อน น้ำมาเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ทางเอา แต่ว่าฝนก็ตก แต่ว่าต้องเขาเจ้าบ่ปล่อย ต้องรอเขาเจ้าปล่อยอะพี่น้อง รอเขาเจ้าปล่อยน้ำอยู่เขื่อน ปลามันก็เลยบ่แล่นจั่งซี้ล่ะ
น้ำบ่สดชื่นบ่เป็นซื่อๆซื่อๆจั่งใด
ยับอีกบ่บัดนี้ อิหยังทรายดูด
อืมอยู่
ฮะ
บ่มีหม้องอยู่
ทรายดูดหยัง โอ้หม้องเพิ่นพู้นน่ะหม้องเพิ่นลองพู้นน่ะเลิกเดะนั่น เนาะ เลิกเดะหั้นหม้องไอ้กุดน่ะ
อืม
พู้นน่ะเพียงคอเลาพู้นน่ะ มีหม้องยกบ่ล่ะแถวนั้น พู้นน่ะเพียงคอเลาอีหลีเดะ บ่เข้าเลยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าพากันลองปลาหยังปลาบึกบ่ มันสิได้อยู่บ่ยามนี้
อ๋อก็ลองปลาธรรมดานี่ล่ะ
ต้องยามมื้อคืนบ่แม่นบ่ อ๋อดอกไม้เก่านี่เราบ่ได้มาจักเที่ยเดะมาเบิ่งบ่เห็ดน่ะ ไม้ที่เราได้หลายหลายดอกอะ
ใช่
อยู่ทางนี้ล่ะ แถวนี้ล่ะ มันสิเป็นร่องลงไปหานั่นนะ ปลากุ้มก็บ่เห็นแล่นเลยนี่แหม นั่นแหมแหมปลาอยู่ไสพี่น้อง ท่านได้เห็นปลา เห็นปลาเสี่ยมตัวเดียวเขาเหรอ
ใหญ่หมองใช่เป็นหยังคือบ่ได้
ง่ายหม้องใดอีกอะ ทางลุ่มพู้นบ่หม้องเก่าพู้น ยับลงไปทางลุ่มติล่ะปะ หม้องเก่าเราน่ะ
บ่แม่นหมายถึงย้ายหมายไปเลย
ย้ายมาจั่งใดน้อเขาเจ้าก็อยากเบิ่งอย่าฟ้าวหลาย ใจเย็น
ย้ายไปนานางบาวแหม
อันนั้นเอาไว้พู้นแหล้วกินข้าวพู้นหลังบ่ายบ่ายพู้นแหล้วกินข้าวแล้วจั่งไป ปิ้งปลากินกับยายจักคราวก่อน สู้หาหม้องใหม่แล้วพี่น้อง สู้หาหม้องไปยกหม้องใหม่แล้ว แต่ว่าหน้านางบาน่ะปลากระแยงไข่เด้อพี่น้องตัวใหญ่อยู่เดะ พวกปลากระแยงปลาแม่ไข่ เข้าดีอยู่เดะล่ะ มีคลิปหนึ่งตัวที่ว่าได้ปลาตองอะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ยก พักคราวหนึ่งได้ปลาตองใหญ่ บ่ได้ถ่ายจ้อย ปลากุ้มก็บ่เห็นมาเลยเนาะ ไปทางใดเบิดฮึ
บ่มีละหายโอ้ เหนื่อยแล้ว
ยับลงมาทางลุ่ม หม่องที่สามหม่องที่สี่แล้วเดี๋ยวนี้เข้าบ่ คือไปเทิงๆก็บ่ค่อยเข้าเนาะ ปลามันอยู่ซื่อใดวะ
มันแล่นมันก็แล่นไปเบิดนั่นล่ะ
คันมันบ่แล่นก็บ่แล่นเนาะ
เออ
เว้าถึงคันมันบ่แล่นมันก็บ่แล่นจักหม้องเลยเดะพี่น้อง แต่เว้าถึงคันมันแล่นมันก็ยกหม้องใดมันก็ได้คือว่า เดี๋ยวเพิ่นมาฮอดแล้ว หึ
ของ
แม่นหยัง ของหรือได้ปลาเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เพิ่นคือแล่นใส่คือแท้ ว่าแม่นเพิ่นได้ปลา เห็นเพิ่นแล่นใส่ด่วนๆ ว่ามันสิล่องไปฮอดสะพานบ่นั่นเนาะ
สิแม่นตั่ว
แถวนานางบาบ่แน่เดะเนาะ แถวปลากระแยงขึ้นเนาะ ถ้ามันจอกจอก แต่ว่ารถเป็นตาไปยาก <laughs> เป็นห่วงเรื่องรถเด้ <laughs> มอไซค์คันนี้ปัดท้ายดีดีเดะ
อัน
เด้ปลาเต็มอยู่ปลาอิหยัง เอาด่างอิหยังเดี๋ยวนี้ เอาด่างจักเส้นนั่น มันด่างหลายเส้นแม่นบ่ โอ๊ยด่างเป็นตาน้อยเส้นแท้ นั่นแหมนำอ้ายนี่ขาวจนเทินอยู่ แดดไล่แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้
ไม่ไปยังเป็นโล
บ่เห็นบ่เห็น
มันยังคือตัวใหญ่แถมมันอยู่ ไม่ยังนั่น
อุ้มลูกน้อยคอยตาม
ไม่คือหมานแท้ ไม่ยังล่ะโดมันตายอยู่เหรอ
ไปยังไง
อันนี้คือพวกเขาจักตัวแท้นี่
รักพี่ได้ไหม ดี
ไม่เขาดีตัวละเนาะ
คือไปอ่ะ
บ่ <laughs> บ่ได้เลยทางนี้
เอ็นยกสีตีไงยกหัน
อีหยังนี่
ใส่เงี้ยหรอป่ะนี่
บ่แล้ว
เอาทางเพิ่นคือเขาดีแท้
มันก็อยู่น้ำไหลเขา
เอออยู่น้ำไหลข้างใดบุอยู่นี่บ่เข้าเลยแหม ของเพิ่นเขาดีเนาะ เพิ่นห้องบ่เอิ้นอิหยังของ
ลอง
ลองด่างพี่น้อง ลองด่างเขาดีดี
ไปเบิ่งน้ำอายมันไป
จังหวะนี่เบิ่งน้ำเพิ่นอยู่ พี่น้องบ่ค่อยได้เด้อพี่น้องคลิปนี้ขอโทษขออภัย <laughs> แต่ปลาเสียมตัวเดียว ได้ปลาเนื้ออ่อนตัวเดียว
เกิดมาเกี่ยวยังไง
มันเลือกน้ำมันเลย
เอาทั้งนี้
เบิ่งน้ำอายมันไป
เดี๋ยว เขาปะ
โอ้
ชีวิตเราบ่เคยอันเป็นอันพาไพ่มานี่
เอามันสู้มันจะยกยังไง
บ่ ยกเศร้าไปซื้อ
รถแล้วเสียงไว้ได้เมื่อคุณเห็น
บ่
เขาเห็นปุ๊บ
ปลาอีหยังปลาย้อนบ่ ลองด่างพี่น้องเพิ่นว่าลองด่าง
หนูปลาหนู ปลาหนู
ย้อนไง
เขาหูปุ๊บเขาแตกมาเบิดคุ้มห้องเบิดเลย
ไปขึ้นไปลองมาอีกกันนะได้ปะ
เออ น้อยอยู่นะ
ขึ้นนะโอ้แข็งแรงเด้
มันต้องชอบ
ปลาอันนี้เป็นตลาดทวัดเด้อนี่
โล200เลย
แม่น
200ยังไง
200 250เป็นซั่นแหม บ่ อู้พุ่นน่ะมันเป็นฝูงเลยเนาะ
ปลาย้อนไง
พ่อผู้สาว
ปลาย้อนบ่ปลาย้อน
พ่อแม่ผู้สาวให้สิ เอานี่แม่นะอู้ให้ บ่ฮู้
เอาแม่
เอาพุ่น
ทีมงานลองด่าง
นางอู้ดิ มึงไป
ดากบ่ได้บุ้ม
เห็นบ่
พี่น้องคลิปนี้บ่ค่อยได้เลยเดี๋ยวสิย้ายหมายเด้อบัดนี้ให้ไปพี่น้องเบิ่งหม้องใหม่แต่ว่าสิกลับไปกินข้าวกันก่อนดอกก็จะข้าว แต่ว่าเมื่อกี้ก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะหม่องอันเพิ่นลองด่าง เพิ่นก็ได้พวกปลาย้อนปลาหยังพวกปลาเนื้ออ่อนมาเด้ แต่มันบ่เข้าสะดุ้งเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยอีหลีบ่ค่อยเข้าเลยรอบนี้ ได้ปลาเสี่ยมตัวหนึ่งเท่านั้นล่ะนอกนั้นก็บ่เข้าเลยพากันมาโยกให้เบิ่งซื่อๆเห็น แบบว่ามันเป็นครึมๆอะนะพี่น้องโอเค ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับคลิปนี้ก็บ่ค่อยได้ปานใดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ แต่ว่าทีมงานก็ยังยกต่ออยู่พี่น้อง ย้ายไม้ย้ายไม้เฮาย้ายไม้